สวัสดีครับกัปตันอ้นครับผม ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 23 กุมภาพันธ์ครับ วันสุดท้ายของการที่ จะเติมเพชร 99 Diamond นะครับ แล้วจะแถมฟรีบัตรสร้างห้องครับ เป็นบัตรสร้างห้องตัวนี้ครับผมนะ เป็นวันที่ 23 นะครับผม แต่คลิปนี้ผมจะลงวันที่ 24 ครับ ซึ่งผมไม่มีเวลานะครับผม นะ ผมเลยมา ทำคลิปให้ก่อนครับผม เพราะว่าถ้าวันที่ 24 ผมแจกไปจะไม่ได้บัตรสร้างห้องนะครับผม นะครับ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของการ นี่ครับ เติมเพชรนะครับ 99 Diamond พร้อมบัตรสร้างห้องนะครับผมนะ ซึ่งคนที่ ตอบคำถามถูกนะครับ จะได้รับรางวัลครับผม 172 Diamond พร้อมบัตรสร้างห้องนะครับผมนะ เพราะว่าผมไม่มีเวลาครับผมนะ วันนี้ผมวันที่ 23 ผมยังไม่มีเวลาครับผม ผมจะไปทำคลิปลงให้วันที่ 24 นะครับผม แต่ว่า ผมจะแจกเป็นวันที่ 23 นะครับผม เข้าใจนะครับผมนะ เพราะว่าผมไม่มีเวลานั่นเองครับผม นะครับ จะได้รับคนที่ตอบถูกนะครับผม ตอบถูกนะครับ ในคลิปที่แล้วจะได้รับ บัตรสร้างห้องพร้อมเพชรนะครับผม 172 Diamond นะครับผมนะ นี่ครับ นะ ที่ ผมถามเอาไว้ว่านะครับคลิปที่แล้วกิจกรรม นะครับ EVO นะครับ ผมใช้บัตรสุ่ม นะครับสุ่มตู้ EVO นะครับผม บัตรสุ่มตู้ EVO ไปว่าพิมพ์เขียวออกครั้งแรกนะครับ และครั้งที่สองน่ะ ใบที่เท่าไหร่ครับผมนะ ครับ และ คลิปต่อไปครับผม ผมจะถามเอาไว้ว่านะครับ ใครที่ต้องการเพชรแบบนี้เนี่ย ให้คอมเมนต์นะครับ คลิปต่อไปครับ ใครที่ต้องการเพชรนะครับ ผมมาเพื่อแจกเพชรอย่างเดียวครับผมนะ ใครที่ต้องการเพชรแบบนี้ให้ คอมเมนต์นะครับว่าผมชอบ ตัวละครไหนในเกม Free Fire ครับผมนะ ให้คอมเมนต์เลยครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ พร้อม UID ครับว่าตัวละคร skill ตัวละคร และก็ตัวละครแหละครับ ตัวไหนที่ผมชอบมากที่สุดนะครับผม ที่ชอบมากที่สุดนะครับผม และก็ใช้มาตลอดนะครับผมนะ เป็น skill ตัวละครไหนที่ผมใช้มาตลอดและก็ชอบมากที่สุด นั่นคือผมขาดไม่ได้ครับผม เป็น skill ไหนครับ ง่ายๆครับผมนะ ถ้าคอมเมนต์ถูกครับผม นะครับ รับเพชรได้ครับ172 Diamond นะครับผมนะ เข้าใจนะครับผมนะ และผมก็จะไป อ่านคอมเมนต์ครับว่าใครตอบเร็วที่สุดและถูกต้องที่สุดนะครับ จะได้รับบัตรสร้างห้องนะครับผม เป็นบัตรสร้างห้องนะครับ นี่ครับ มาสร้างห้องครับเมื่อเติม99เพชรนะครับจะได้บัตรสร้างห้อง แต่ผมจะให้เหมือนเดิมครับ172 diamond ครับ รับบัตรสร้างห้องไปครับ โอเคนะครับผม ไปครับ อ่านคอมเมนต์ครับผม เอาละครับก็มาถึงหน้าอ่านคอมเมนต์นะครับผมนะ ขอบคุณครับขอให้1 ล้าน sub จากใจจริงโอเคขอบคุณมากครับ โอเคครับผมไม่ซีครับผม แอดมาพี่ครั้งแรกออก13ครั้ง2ออก29มีคำว่าแก้ไขแล้ว ครั้งแรกออก อะไรวะครั้งแรกออก6ใบครั้ง2ออก12ครั้งแรกออก13ครั้ง2ออก29ยังไม่รู้ถูกไหมแต่ตั้งใจดูมากโอเคครับ มีคำว่าแก้ไขแล้วด้วยครั้งแรกออก13ครั้ง2ออก29ครั้งแรกออก13ครั้งที่2ออก25ครั้งแรกออก13ครั้งที่2ออก29โอเคครับผมจะเฉลยครับ นะครับมีแค่คอมเมนต์มีไม่กี่คอมเมนต์ครับ นะแต่ก็มีตอบถูกครับเพราะว่าครั้งแรกออก13ครับครั้งที่2ออก29ครับผมได้กดไลค์แล้วครับ กดไลค์ไว้แล้วว่าคนนี้คือคนที่ตอบถูกคนแรกครับคือ โซพีเทียนซีนะครับ เป็นคนที่ตอบถูกคนแรกจะได้รับบัตรสร้างห้องพร้อมเพชรไปครับในคลิปนี้ครับผม นะครับผมได้กดไลค์เป็นที่เรียบร้อยครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคนนี้คือตอบถูกเป็นคนแรกนะครับผม นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาคอมเมนต์แล้วก็ให้มาคอมเมนต์ต่อไปครับผมนะ โอเคครับไปแจกเพชรครับผม โอเคครับก็มาถึงหน้าเติมเกมนะครับผม Free Fire ครับเหมือนเดิมครับผมนะใส่ ID ผู้เล่นครับ นะครับวันนี้มาเร็วไปเร็วครับผมมาเพื่อแจกเพชรอย่างเดียวครับผมนะติดตามผมเอาไว้ก่อนครับผม นะยังไม่มีอะไรลงครับนอกจากแจกเพชรไปก่อนครับผม1322นะครับ0 6 7 5 1 4ทวนครับ132206 7514นะครับผม โอเคครับ1322 06 7514โอเคครับทวนอีกนิดนึงครับผม ไปครับ ไม่ใช่โปรแกรม เข้าสู่ระบบครับผมนะครับ บัตร กาลีน่าครับผมนะครับ บัตรกาลีน่า ครับอย่าลืมนะครับผมใครที่ต้องการเป็นผู้โชคดีแบบนี้ให้นะครับ คอมเมนต์ครับผมนะว่าผมชอบตัวละครไหน มากที่สุดครับผม ชอบตัวละครไหนมากที่สุดและ skill ผมขาดไม่ได้ครับผม ผมจะต้อง แต่ที่มีตัวละครนี้เข้ามาผมเล่นมาตลอดครับผม ให้คอมเมนต์ครับพร้อม UID ครับตอบถูกรับเลยครับ172 diamond โอเคนะครับผม นะครับผม อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ครับผม เพราะว่าช่องผมนี้แน่นอนครับผม นะ แจกเพชรจริงแท้แน่นอนครับผมนะ แจกมาเยอะมากบอกเลยแจกมาตลอดเลย นะครับ ยืนยันครับผม เรียบร้อยครับผมนะครับ ครับ156บวก16ครับ1เท่ากับ172 diamond เหมือนเดิมครับผม นะครับผม นะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กัน ทิ้งไว้ครับผมนะ ดูคลิปผมแล้วก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับผมนะเพราะว่าผม แจกเพชรด้วยใจจริงนะครับผมนะ ซึ่งคนที่ติดตามมาเก่าจะรู้อยู่แล้วครับว่า ผมนั้น แจกจริงแท้แน่นอนครับผมนะ อย่าลืมครับคลิปนี้ เป็นวันที่23นะครับแต่ผมจะลงให้วันที่24นะครับผมนะ ว่าผมไม่มีเวลาเลยครับนะ โอเคนะครับผมนะ เพราะวันที่24นี้จะไม่ได้บัตรสร้างห้องแล้วแต่ว่าวันที่23เป็นวันสุดท้ายของการ แจกบัตรสร้างห้องนั่นเองครับผมนะ โอเคครับ ขอบคุณครับคนที่เข้ามาดูนะครับผมนะเพราะว่า ผมนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมนอกจาก จะแจกเพชร อย่างเดียวครับผมให้กับ FC ผมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม